รอบนี้ได้กินจริง ๆ สักทีค่ะ วันนี้ครูแองจี้อยู่ที่ร้านสายไหม จากรอบที่แล้วที่เรามาเราไม่ได้กินค่ะ ครูแองจี้มาถึงก็ไม่รอช้านะคะ ไปเลือกของติ่มซำกันก่อนเลยค่ะ ติ่มซำร้านนี้ทำเองทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคน สีสันไม่ต้องพูดถึงค่ะน่ากินมาก ยิ่งไข่แดงที่ทุกคนเห็นนะคะ คือมันดีต่อใจมากๆเลยค่ะ ทุกคนกลิ่นหอมเตะจมูกตั้งแต่หน้าร้านเลยค่ะ เนื้อหมูในติ่มซำคือครูแองจี้ love มากๆเลยค่ะ แองจี้บอกเลยนะคะว่าอร่อยทุกอย่างจริง ๆ ไม่อวยเลยนะคะ ร้านนี้เนี่ยจะมีโปสเตอร์ยุค เก้าสิบ ติดไว้เยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าร้านเนี่ยเปิดให้บริการมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่แองจี้ไปเลือกมาค่ะ หมูสไลด์คือนุ่มแล้วรสชาติหวานปลายปลายๆลิ้นตัวไข่แดงคือที่สุดของที่สุดเลยค่ะทุกคน คนต้องมาลองเองนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ทุกเมนูของติ่มซำที่ร้านทำเองหมดเลยค่ะ ไข่เยี่ยวม้าก็เด็ดมาก ร้านเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ หก โมงถึง สิบเอ็ด โมงนะคะ แต่ว่าแองจี้อยากให้ทุกคนมาเช้าๆหน่อยนะคะ เพราะว่าสายๆเนี่ยของจะเริ่มหมดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพลาดเมนูอร่อยไปนะคะ ใครอยู่กระบี่ก็อย่าลืมมาตามกันนะคะ